สวัสดีครับวันนี้เรามาดูไดน้ำกันนะครับ ก็เอาไว้เช็คเองนะครับ ตอนแรก ไดน้ำเสียนะครับเอาไปพันไดมาครับ พันทองแดงใหม่ครับ แล้วตัวนี้ ช่างก็ทำตกนะครับนึกว่าแต่น้ำมันไม่ตัดนึกว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็เลยสั่งมาใหม่ครับ สองตัวนี้1,550นะครับสองตัวนี้ ตัวนี้ไดน้ำยังไม่ตัดอีกนะครับ ผมก็เลยมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัดนะครับแต่มีรอยไหม้ผมจะลองไปเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วหายก็แสดงว่าเป็นกับตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ตัวตัดไดน้ำครับ เวลาน้ำเต็มหรือเราไม่ได้ใช้น้ำนะครับน้ำมันจะตัดนะครับ แต่กลไกมันทำยังไงผมยังไม่ได้เช็คดูนะครับ เดี๋ยวจะลองไป ซื้อแล้วก็เปลี่ยนดูนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย แต่ตรงอื่นไม่น่ามีรอยไหม้ครับตอนนี้ไม่มีรอยไหม้นอกจากตัวนี้ดำๆนะครับรอยไหม้ ต้องเอาไปเปลี่ยนดูนะครับ ติดตามชมกันต่อนะครับว่าจะเป็นตัวนี้ หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วครับของเพิ่งมาถึงนะครับ ตัวนี้มันหัก ของเก่ามันหักนะครับ นี่เราก็มาใช้ของใหม่นะครับ ไดน้ำยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะครับ จำไม่ได้ นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนรีเลย์แล้วนะครับ เมื่อกี้ตัดไปแล้วครับไดน้ำตัดไปแล้ว เราได้เปลี่ยนตัวข้างในนี้แล้วครับเปลี่ยนรีเลย์ ไปซื้อที่ร้านไฟนะครับร้านพวกแผงไฟพวกแผงวงจรนะครับส่วนโคราชผมไปซื้อที่ไพศาลนะครับมีนะครับ จะทำกล่องที่ครอบมันหายนะครับเอากล่องที่ครอบมันไปด้วยนะครับ ระดับไฟตาไฟนะครับ ใช้ได้นะครับ รอให้แรงดันมันถึง3 บาร์นะครับถ้ามันถึง3 บาร์มันจะตัดนะครับ เมื่อกี้ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ เพิ่งเสียบใหม่นะครับเพิ่งขันน็อตเข้าไป โอเคนะครับใช้งานได้นะครับ แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับนึกว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่ครับเมื่อกี้ผมลอง นี่ครับตัวแป้นสัมผัสมันจะมี เหมือนแผงวงจรมันนะครับผมถอดออกมาแล้วผมเอาแปรงสีฟันถูนะครับ แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้งานอ่อนๆนะครับแปรงอ่อนๆถูบอร์ดมันนะครับ ลองดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าครับผมจะปิด น้ำออกนะครับ <coughs> ว่าไดตัดไหมครับเมื่อกี้ไม่ตัดนะครับ จะใช้งานได้หรือเปล่า ฟังเสียงครับ นี่ทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ไฟทำงานไม่ได้ต้องใช้ไฟหัวนะครับ นี่ครับ ทำงานใช้งานได้แล้วนะครับ ปิดเปิดตัดเองแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมขี้เกียจถอดออกมาครับ ผมใส่ไปแล้วนะครับ แต่ผมมีรูปผมจะลงรูปไว้ให้นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดในนี้นะครับ ที่มีน็อตขันยึด4ตัวนะครับ ถอดออกมาแล้วผมไปเปลี่ยนรีเลย์มาเรียบร้อยแล้วครับเอามามันก็ใช้งานไม่ได้ เราต้องเอา เหมือนบอร์ดมันเก่าแล้วนะครับขี้เกลืออะไรมันเกาะหรือเปล่าเราก็เอาแปรงสีฟันค่อยๆถูนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ พี่ๆนะทุกท่านลองรับชมนะครับ ไดน้ำนี่เขาต้องวางไว้ข้างบนนะครับ ถึงจะดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินท่อใหม่ครับ รอมีตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวมีตังค์ผมจะเดินท่อใหม่ครับ ยกสูงเอาขาวางไว้ข้างบนดีกว่าครับกันมดแมลงอะไร เข้าไปนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับกว่าจะหาเจอเหนื่อยทั้งวันเลยครับ เดินกลับไปกลับมาโอ้โห โอเคนะครับ ใช้งานได้ตัดดับเองแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดไดน้ำ น้ำทำงานนะครับ ทำงานเพราะว่าข้างหน้าบ้านเขาใช้น้ำกันอยู่นะครับ ถ้าตรงไหนน้ำเต็มหรือน้ำปิดแล้วน่าจะหยุดทำงานเองนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ